กลับมาในข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกๆวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ในช่วงเช้าแบบนี้อากาศสดใสเนาะขอให้ฝนไม่ตกแล้วกันนะครับ เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ realme 7 Series กันบ้าง ล่าสุดมีการเผยภาพแรกของตัวเครื่องออกมา แล้วก็หลุดฝาหลังให้เราได้เห็นกันว่าดีไซน์เนี่ยยังคงความเป็นเพชรอยู่พร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว คาดว่าเปิดตัวเร็วๆนี้ มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 732 รุ่นใหม่ซะด้วย มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme 6 Series ทั้ง 2 รุ่นแหละ คือ realme 6 และ realme 6 Pro ที่ผ่านมาจุดเด่นของรุ่นนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอที่ให้ค่า refresh rate สูงด้วย และการใช้งานต่างๆค่อนข้างลื่นไหล ซึ่งหากเทียบกับสมาร์ทโฟนในระดับเดียวกันก็ถือว่าดีกว่า ล่าสุดนะครับก็มีเบาะแสรุ่นต่อยอดมาแล้ว เป็น realme 7 Series หลุดออกมาให้เราได้ทราบกันเบื้องต้น โดยภาพคอนเซปต์นะครับดีไซน์แรกที่มาพร้อมกับหน้าจอการเจาะรูแบบใหม่ที่เรียกว่า Punch Hole Display และฝาหลังดีไซน์แบบเพชรที่มีการไล่เฉดสีแบบสีรุ้งด้วย รวมถึงมีการติดตั้งกล้องหลังมาถึง 4 ตัวในแนวตั้งแบบเดิมเนาะเรียกได้ว่าคงความคลาสสิกของตัวเองไว้ด้วยสำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับย้ายไปอยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่องแล้ว ในเบื้องต้นคาดว่า realme 7 Series จะมีด้วยกันทั้งหมดถึง 2 รุ่น ก็คือ realme 7 ที่คิดว่าจะใช้เป็นชิปเซ็ต MediaTek Helio G95T และ realme 7 Pro ที่จะใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 732G ส่วนคุณสมบัติด้านอื่นๆนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับในตอนนี้ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้อีก เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับถือว่า realme ร้อนแรงเหมือนกันนะช่วงนี้เปิดตัวบ่อยหลายรุ่นเหลือเกินนะครับ
64 megapixels Pro camera.
Ladies and gentlemen.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือ Samsung Galaxy S20 Fan Edition ได้มีการโผล่บน Geekbench อีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้ชิปเซ็ตเป็น Exynos 990 มีข่าวมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่า Samsung เตรียมที่จะพัฒนาโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กนะครับ ในชื่อว่า Galaxy S20 Fan Edition ที่อาจจะเป็นภาคต่อของ S10 Drive มาพร้อมกับระบบ Android 10 ล่าสุดก็มีผลการทดสอบบน Geekbench ออกมาเพิ่มเติมของรุ่นนี้ว่าจะมีอีกรุ่นที่ใช้โมเดลเป็นชิปเซ็ต Exynos 990 แทนด้วย จากรายละเอียดบน Geekbench ของ Samsung Galaxy S20 Fan Edition ที่หลุดออกมาในตอนนี้นะครับ ในรหัสรุ่นก็คือ SMG 180F ซึ่งนอกจากทำให้เราได้ทราบถึงสเปคว่าชิปเซ็ตเนี่ยจะใช้เป็น Exynos 990 แล้ว ในส่วนของ RAM เองนะครับ ก็ให้มามากขึ้นถึง8 GB สามารถทำคะแนน Single Core ไปได้ถึง 588 คะแนน แล้วก็ Multi Core 2,488 คะแนนเลยทีเดียว หากเปรียบเทียบของรุ่นก่อนหน้านี้ที่เป็น SMG 781B ก่อนหน้านี้จะให้ RAM แค่ 6 คะแนน Single Core และ Multi Core ก็จะสูงกว่า เนื่องจากว่าคะแนนอยู่ที่ 737 แล้วก็ 2619 นะครับ ตามลำดับคะแนนน้อยลงประมาณนั้น แต่ให้แรมมามากขึ้น สเปคของ Samsung Galaxy S20 Fan Edition ที่ได้ในเบื้องต้น อันแรกคือหน้าจอเป็น AMOLED มาพร้อมกับหน้าจอ Infinity O Display ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz อยู่มีขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.5 นิ้ว หรืออาจจะ 6.7 นิ้วด้วย ก็ต้องมารอรุ้นกันนะว่าขนาดเท่าไหร่เนาะ กล้องหลังนะครับ มีเลนส์ Wide 12 ล้าน Ultra Wide 12 ล้าน แล้วก็ Telephoto 8 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 อย่างไรก็ดีนะครับ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเพิ่มเติม ในเรื่องของวันเปิดตัว ราคาวันวางจำหน่าย และรายละเอียดเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้สักเท่าไหร่ ไว้ถ้าหากมีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe ให้ตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆและคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย